สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าทุ่มครับ เกี่ยวกับสินเชื่ออสมครับ ยังมีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามอยู่เป็นระยะระยะ เกี่ยวกับเรื่องที่พี่น้องอสมอยากจะรู้อยากจะทราบ ในส่วนที่ยังไม่เข้าใจ โดยเฉพาะสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น อสม อสส ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทิน ได้พูดว่า ธกส.เขาจะ ให้พี่น้องอสมติดต่อขอกู้ได้เริ่ม สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ แต่ว่าก็มีหลายเรื่องที่พี่น้องอสมอยากจะรู้อยากจะ ได้คำตอบ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบให้ อย่างน้อยๆก็ต้องมีหนึ่งข้อที่ยังไม่มีคำตอบให้ ส่วนข้ออื่นๆก็พอตอบได้อยู่ แต่ก็ยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่า ธกส.ยังไม่ออกหลักเกณฑ์แจ้งข่าวมาอีกเพิ่มเติมนะครับ ธกส.เคยออกหลักเกณฑ์เงื่อนไข แปด ข้อเมื่อ หก มกราคม หกแปด ทีนี้ ตอนนี้จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์วันนี้ยังไม่ออกหลักเกณฑ์รายละเอียดเพิ่มเติมมาอีก ในส่วนที่พี่น้องอยากรู้นะครับ คำถามที่ ไม่มีคำตอบเลย คือตอบไม่ได้เลย ก็เพราะว่า ต้องรอให้ธกส.ออกหลักเกณฑ์รายละเอียดเพิ่มเติมมาก่อนจึงจะทราบ ก็คือ พี่น้องอสมที่ยังไม่เคยยืม สองหมื่น มาก่อน หรือยังไม่เคยยืม ห้าหมื่น มาก่อนนี่ จะไปกู้ หนึ่งแสน บาท ตูมเดียวเอาเงินแสนไปใช้เลยได้ไหมนี่ อันนี้ ก็ไม่กล้าตอบนะครับ เพราะว่าจะต้อง เอ่อขอ ขอคำตอบนี้จากธกส.ก่อน แต่ว่าจู่ๆจะไปขอเลยก็ยังไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าเขายังไม่เปิด เขายังไม่เปิดให้กู้ตอนนี้ และเขายังไม่มีหลักเกณฑ์รายละเอียดแจ้งเพิ่มเติมออกมา มันก็จะไปถามก่อนก็ไม่ได้ ก็ต้องรอให้เขาประกาศหลักเกณฑ์ล่าสุดออกมาก่อน ถ้าหากว่ามัน ถ้าหากว่าอ่านหลักเกณฑ์ล่าสุดออกมาแล้ว ยังไม่พบคำตอบว่า คนที่ไม่เคยกู้กู้แสนได้ไหม ก็จึงจะถามเขาได้ มันจึงจะเหมาะสม แต่จู่ๆจะไปถามเลยยังไม่เหมาะสมนะครับตอนนี้ ส่วนที่ออกว่า ส่วนที่บอกว่าวันที่ สิบเจ็ด จะกู้ได้นั้น อันนั้นก็เป็นคำพูดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พูดตอบสวในการ ถามตั้งกระทู้ถามเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกแปด ที่การประชุมสวการประชุมรัฐสภานะครับ ท่านก็ตอบสวไปว่า สิบเจ็ด กุมภาพันธ์กู้ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังมี ยังมีหลายเรื่องที่ ที่ยังไม่มีคำตอบก็ต้องรอธกส ประกาศหลักเกณฑ์ล่าสุดออกมาก่อนนะครับจึงจะตอบพี่น้องอสมได้นะครับในส่วนที่ยังไม่ทราบนะครับ เราก็รวบรวมทุกคอมเมนต์ไว้อยู่นะครับตอนนี้พี่น้องอสมคอมเมนต์มาตรงไหนตรงไหนที่เป็นคอมเมนต์มาถามเยอะๆเราทุกประเด็นเราเก็บคำถามเหล่านั้นไปแล้วแล้วก็จะถามสอบถามธกสให้และจะนำมาตอบภายหลังนะครับ ทีนี้มาดูสินเชื่อทีนี้ สินเชื่ออสมตอนนี้มันมีอยู่ มีอยู่แล้วสองขณะนี้ สองสินเชื่อนะครับก็คือสินเชื่อเงินด่วนคนดีอสมอสส ตัวนี้กู้ได้ สองหมื่น นะครับ แล้วก็สินเชื่อเงินด่วนคนดีอสมอสสนี่จะหมดเขตการขอกู้แล้วนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมสองห้าหกแปดจะหมดเขตการขอกู้ ยกเว้นถ้าธนาคารธกสเขาขยายเวลาจึงจะกู้ได้ แต่ถ้าเขาไม่ขยายเวลา โครงการ สองหมื่น นี่จะหมดเขตณสามสิบเอ็ดมีนาหกแปดนะครับ และอีกสินเชื่อหนึ่ง ก็คือสินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนอสมอสสอันนี้กู้ได้ ห้าหมื่น อันนี้จะหมดเขต จะหมดเขต ให้ติดต่อขอกู้ สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าก็ยังเหลืออีกนานนะเป็นปี นะแต่ไอ้สองหมื่นนี่เหลืออีกเดือนเศษๆนะครับวันนี้วันที่แปดกุมภาแล้ว จากนี้ไปหาสิ้นเดือนกุมภาก็ประมาณสักยี่สิบวัน แล้วก็จนถึงเดือนมีนาอีกสิ้นเดือนมีนาอีกก็เดือนหนึ่ง ก็เหลืออีกเดือนกว่าจะหมดเขตขอกู้ สองหมื่น นะฮะ แต่ว่าไอ้ห้าหมื่นนี่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าสามสิบเอ็ดมีนาคมหกเก้าจึงจะหมดเขตนะครับ เอทีนี้ หลักเกณฑ์การขอกู้นะครับ ผู้ที่กู้ สองหมื่น ได้แล้ว ต้องชำระหนี้ดีทุกงวดติดต่อกันจึงมีสิทธิ์ไปกู้ ห้าหมื่น โดยเขาดูจากสี่งวดล่าสุด หากใครเพิ่งกู้ได้ใหม่เพิ่งกู้ สองหมื่น ได้ใหม่ ก็ต้องชำระหนี้ให้ดีติดต่อกันอย่างน้อยสี่งวด จึงไป กู้ ห้าหมื่น ได้นะครับ ส่วนคนกู้ สองหมื่น ได้นานแล้ว ก็ชำระหนี้มาหลายงวดแล้วแต่ว่าเขาดูสี่งวดล่าสุดถ้าสี่งวดล่าสุดชำระหนี้ตรงเวลาชำระหนี้ดีก็ไปขอกู้ ห้าหมื่น ได้นะครับในคนที่กู้มานานแล้วส่วนคนที่เพิ่งกู้ได้ใหม่ๆต้องชำระหนี้ครบสี่งวดก่อนจึงไปขอกู้ ห้าหมื่น ได้นะครับอันนี้หลักเกณฑ์ ทีนี้พอกู้ ห้าหมื่น ได้แล้วทีนี้ ชำระหนี้กี่เดือนกี่งวดจึงจะไปกู้ หนึ่งแสน บาทได้ อันนี้ตามหลักเกณฑ์เมื่อวันที่หกมกราคมหกแปด เรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขกู้แสนนะครับ ธกสเคยขึ้นข่าวทาง Facebook ธกส บี เอ ซี Thailand บอกว่า ต้องชำระหนี้สินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนห้าหมื่นมาแล้ว ชำระหนี้ดีทุกงวด โดยเขาดูจากสองงวดล่าสุด สองงวดล่าสุดเนี่ยถ้าชำระหนี้ดีก็มีสิทธิ์ไปกู้หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนนี่เขาเรียกว่าสินเชื่อ เงินด่วน สิบหมื่นเพื่ออสมอสส ซึ่งกำลังจะเปิดให้กู้กลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ธกสเขาจะปล่อยกู้เริ่มสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่แหละครับ ทีนี้คนที่กู้ ห้าหมื่น มานานแล้วนี่ ถ้าชำระหนี้ดีทุกงวด นะครับ ก็จะกู้แสนได้ แต่ว่าที่เขาดูจริงๆก็ดูดูสองงวดล่าสุด ถ้าสองงวดล่าสุดชำระหนี้ดีก็ไปกู้แสนได้เลย อันนี้คนกู้นาน ห้าหมื่น มานานแล้วนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งกู้ ห้าหมื่น ได้ใหม่ๆ ก่อนหน้านี้กู้ สองหมื่น มาเสร็จแล้วเพิ่งมากู้ ห้าหมื่น ได้ใหม่ๆ ต้องชำระหนี้ ครบสองงวดขึ้นไปก่อนจึงจะกู้แสนได้ แล้วก็สองงวด ที่ชำระหนี้นี่ต้องชำระหนี้ดีชำระหนี้ตรงเวลาทุกงวดก็พูดง่ายๆว่าถ้าเพิ่งกู้ ห้าหมื่น ได้ ต้องชำระหนี้สองงวดก่อน จึงจะกู้แสนได้อันนี้เป็นตามเป็นไปตามหลักเกณฑ์วันที่หกมกราคมหกแปดที่ ที่ธกสเขาขึ้นข่าวเกี่ยวกับสินเชื่อเงินด่วนคนดี สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น อสมสสเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่แหละพอมาดูหลักเกณฑ์แปดข้อที่หกมกราคมหกแปดที่ ธกสเขาขึ้นข่าว มันดูคล้ายๆกับว่า คำถามที่ยังไม่มีคำตอบหนึ่งข้อเนี่ยที่ว่า คนยังไม่เคยกู้มาก่อนเลยนี่จะไปกู้แสนได้ไหม มันคล้ายๆกับว่ามันจะไม่ได้นะ แบบนี้นี่ คล้ายๆกับว่ามันจะไม่ได้ คือใครไม่เคยกู้มาก่อนเนี่ยก็ต้องไปเริ่มกู้ สองหมื่น ก่อน พอไปเริ่มกู้ สองหมื่น ต้องชำระหนี้สี่เดือน ดีแล้วมากู้ ห้าหมื่น พอกู้ ห้าหมื่น ชำระหนี้ ห้าหมื่น ดีสองเดือนจึงจะกู้แสนได้มันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับถ้าอ่านตามหลักเกณฑ์ เมื่อวันที่หกมกราคมหกแปดที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตาม ต้องถามธกสประเด็นนี้ ให้ชัดเจนก่อน จึงจะสามารถตอบอย่างได้ ชัดเจนว่าตกลงคนไม่เคยกู้มาก่อนนี่ ต้องไปเริ่มกู้ สองหมื่น แล้วมา ห้าหมื่น แล้วมาแสนตามลำดับไหม หรือว่าไปกู้แสนเลยก็ได้อันนี้ต้องรอคำตอบจากธกส นะครับ ก็จะถามธกสให้ประเด็นนี้แล้วมาตอบชัดๆอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าอ่านแล้ว อ่านแล้วตีความเอาเองตามที่เราอ่านนะ มันเหมือนมันเหมือนกับว่า อ่านอ่านหลักเกณฑ์เมื่อวันที่หกมกราคมหกแปดที่ธกสเขาขึ้นข่าว มันเหมือนกับว่าคนไม่เคยกู้มาสักบาทเลยนี่ จะกู้หนึ่งแสนแล้วมันไม่ได้ มันต้องไปเริ่มกู้สองหมื่นห้าหมื่นมาตามลำดับก่อนจึงมากู้แสนได้ทำนองนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นการอ่านของเราแล้วก็ตีความตามนั้น แต่ว่าเราจะตีความถูกแล้วเข้าใจความหมายถูกอย่างนี้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเพราะเราไม่ใช่ธกสเราก็เป็นเพียงผู้เอาข่าวมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังเพราะฉะนั้นจะต้องไปถามธกสให้ชัดเจนในประเด็นนี้อีกครั้งจึงจะมีคำตอบว่าคนไม่เคยกู้มาก่อนกู้แสนหนึ่งเลยได้ไหมนะแต่จะไปถามตอนนี้ยังไม่ได้ ต้องให้เขาออกหลักเกณฑ์มาก่อน แล้วเขาเริ่ม เขาเริ่มปล่อยกู้แสนก่อน ทีนี้ก็เริ่มถามเขาได้แหละทีนี้เพราะว่ามาตรการมันออกมาแล้ว ก็เริ่มถามเขาได้พอเริ่มถามเขาได้ก็จะมีคำตอบครับ ยังมีเรื่องราวอีกอื่นๆอีกมากมายที่พี่น้องอยากได้คำตอบเกี่ยวกับการกู้แสน ต้องรอหลักเกณฑ์ธกสออกมาล่าสุดก่อนนะครับ จึงจะทราบนะครับ ขอบคุณพี่น้องอสมที่ดูคลิปครับดึกดื่นขนาดไหนก็มาดูคลิปวันนี้แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดรอบดึกแล้วก็อากาศหนาวเย็นด้วยนะครับลมด้วยโดยเฉพาะทางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ลมกระโชกแรง แล้วก็อากาศหนาวเย็นมากกลางคืนวันนี้แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ก็พี่น้องอสมก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ